โอเค มาดูใบงานที่สามเนาะ ใบงานที่สามใช่ไหม เขาถามว่าจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่เพราะเหตุใด อันดับแรกนักเรียนต้องมาทบทวนก่อนว่าจำนวนตรรกยะคืออะไร จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้อะอย่างเช่น ดูใบงานเลยข้อหนึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนห้า มันเป็นจำนวนคละอยู่ใช่ไหม นักเรียนก็เขียนให้มันอยู่ในรูปเศษส่วน ทำยังไง ทำให้มันเป็นเศษเกินอ่ะ ก็เอาตัวตัวตรงกลางก็คือสองคูณกับตัวส่วน แล้วก็บวกด้วยตัวเศษถูกไหม อ่ะสองคูณห้าก็จะได้สิบบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันจะเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ ได้เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนห้านั่นเอง เดี๋ยวเขียนให้ดูดีๆก่อน สองเศษหนึ่งส่วนห้า มันจะเท่ากับสิบเอ็ดส่วนห้า สิบเอ็ดส่วนห้ามันก็คือเศษส่วนใช่ไหม ดังนั้นจำนวนเนี้ยมันก็เลยเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเอง ดังนั้นสิบเอ็ดส่วนห้า เป็นจำนวนตรรกยะ เพราะเขียนในรูปเศษส่วนได้ ทีนี้ข้อที่สอง ข้อที่สองมันเป็น สามจุดสอง ส่วนด้วย หนึ่งจุดสาม มันเป็นเศษส่วนก็จริง แต่อย่าลืมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นทศนิยมอยู่ ดังนั้นนักเรียนลองปรับให้มันเป็นเศษส่วนทั้งหมดก่อน ทำยังไงไอ้ สามจุดสอง อ่ะ กับ หนึ่งจุดสาม อ่ะ มันถึงจะกลายเป็นจำนวนเต็ม เราก็ทำได้โดยการคูณ คูณเข้าด้วยสิบทั้งบนทั้งล่างนะคะ คูณเข้าด้วยสิบแบบนี้ พอเราคูณเข้าสิบแบบนี้จาก สามจุดสอง คูณสิบ มันจะได้เท่าไหร่ สามจุดสอง คูณสิบ มันก็จะกลายเป็น สามสิบสอง ส่วน หนึ่งจุดสาม คูณสิบ มันก็จะกลายเป็น สิบสาม อ่ะ ได้แบบนี้แล้ว มันจะได้ใหม่ ได้รูปแบบใหม่ก็คือ สามสิบสอง ส่วน สิบสาม มันก็เขียนในรูปเศษส่วนได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ สามจุดสอง ส่วน หนึ่งจุดสาม เนี่ย จึงเป็นจำนวนตรรกยะ แล้วนักเรียนก็ให้เหตุผลไปแบบนี้นะคะ ส่วนข้อที่สาม ลองจับมาบวกกันดู ผลลัพธ์ที่ได้มันจะยังคงเป็นเศษส่วนหรือเปล่า ถ้าเป็นก็สรุปว่าเป็นตรรกยะ ข้อที่สี่ ลบ สามจุดหก ลบ สี่จุดแปดหนึ่ง อันนี้เป็นทศนิยม นะคะ เราก็ลองเอามาลบกันดูว่ามันจะได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วการที่มันเป็นทศนิยมอ่ะ มันเป็นทศนิยมซ้ำอะไร อย่างเช่นข้อนี้ ลบ สามจุดหก ลบ สี่จุดแปดหนึ่ง นักเรียนลองคิดเลขดูสิมันจะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ มันจะได้ แปดจุดสี่หนึ่ง นะคะ มันจะได้ลบ แปดจุดสี่หนึ่ง โอเค จบแค่นี้ แล้วสังเกตดูไอ้ลบ แปดจุดสี่หนึ่ง มันคือทศนิยมซ้ำ ซ้ำศูนย์ใช่ไหม เป็นทศนิยมซ้ำ แต่ว่าเป็นแบบซ้ำศูนย์ถูกไหม การที่มันเป็นทศนิยมซ้ำ แสดงว่ามันเป็นจำนวน ตรรกยะด้วย เพราะมันก็เขียนในรูปเศษส่วนได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้เราก็สรุปได้เลยว่ามันเป็นตรรกยะ นะคะ ส่วนข้อที่ห้า อ่ะ จับคูณดู ถ้าสมมติพอคูณแล้วอ่ะ ทศนิยมมันจบ มันไม่ได้ซ้ำตัวเลขอื่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจบ โอเค มันก็จะเป็นตรรกยะ ข้อที่เหลือลองทำดูนะ